เบาๆก็ได้นะ โอ้ลงไป พอพอพอถอยถอยถอยดีกว่าพอถอยถอยถอย มุมมันเอียงแล้วมุมมันเอียงแล้ว ต้องขึ้นมาใหม่หมดเลย ดิฟก็ไม่พอโอ้โหดูด แอร์แอร์หน้าหลังเลยถอยถอย เฮ้ยมันนิ่มอ่ะข้างล่างอ่ะ พอพอพอเดี๋ยวขุดโยกหน้าโยกหลัง หนึ่งวิน พอถอย อ่าโอเคพอพอพอโยกหน้าอีกทีหนึ่งแล้วถอย เพราะว่าเดี๋ยวลึกเดี๋ยวลึกพอพอถอย พอพอ ปามพอ เออมันมีมุมพลิก เดี๋ยวค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงโอเค ถอยดีกว่าถอยดีกว่ามันเอียงเฉียงมุมพลิกมีถอยถอย ถอยถอยขึ้นเลย พอละขุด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 แล้วเดินหน้าใหม่ โอ้มุมนี้ไม่ธรรมดาถ้าเป็นยาง เอ ที ถอยครับถอยครับ โอเคโยกหน้าโยกหน้าฟุตหนึ่ง หักล้อขวา พอ พอแล้วถอยไม่แทงขึ้นละขึ้นไม่ได้ โอเค ถอยได้ถอยได้เพราะว่าถ้าเราดันต่อไปมันจะขุดนะครับแล้วก็สักครู่นี้เป็นเป็นมุมอันตรายนะครับถ้าสู้ต่อไปเนี่ยมันจะน่าจะตกแล้วก็เอียงขวานะครับพลิกนะครับ เพราะว่ามุมนี้นะครับมันเป็นมุมเฉียงแล้วก็โคลนมีลักษณะนิ่ม ยาง เอ ที นี้พูดง่ายๆถ้าเจอแบบนี้ก็จะถือว่า อธิบายนะครับคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับการสู้โคลนแล้วก็การขึ้นเนินพร้อมกันเลยนะครับ มุมนี้นะครับเราขับแบบ เรียกว่าตีเฉียงดีกว่าตั้งตรงไม่ได้เพราะมีหินฝังอยู่ในตรงแอ่งน้ำนะครับ ไม่งั้นจะต้องขึ้นตรงๆออฟโรดเนี่ยนะครับขึ้นตรงๆนี่ดีที่สุดนะครับถ้าขึ้นเฉียงขึ้นมาเนี่ยนะครับ ปัญหาก็คือ ล้ออย่างในภาพนี้ครับล้อหน้าซ้ายมันจะถึงนะครับดินก่อน นะครับถึงเนินดินก่อน แล้วล้อหน้าขวามันก็จะสไลด์ลงด้านขวานะครับแล้วเกิดมุมทะแยงขึ้นมานะครับกระแทกขึ้นไปแรงๆนะครับก็มีสิทธิ์พลิกได้ สู้ต่อไปก็มีเหนื่อยนะครับ คือถ้าคิดจะสู้นะครับมันต้องแทงตรงๆขึ้นไปเนี่ยแทงเฉียงอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าสู้ต่อไปนะครับรถอาจจะมีการยกนะครับ หรือไม่ยก ก็แล้วแต่แต่มุมง่ายๆขนาดนี้นะรถก็พลิกกึกนิดเดียวแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวัง กับการสู้แอ่งโคลนนี่นะครับคนที่อยู่นอกรถจะเห็นดีก็คือตัวผมเองนะครับบางคนเนี่ยคนขับไม่เห็นนะครับก็พยายามจะปั่นล้อสู้ต่อไปสู้ต่อไปคนนอกรถก็จะเห็นว่าสู้ต่อไปไม่มีอนาคตนะครับยิ่งขุดยิ่งจมยิ่งขุดยิ่งจม วิธีการนะครับมันต้องเดินหน้าสองฟุตถอยหลังสองฟุตเดินหน้าสามฟุตถอยหลังสามฟุตแล้วกระแทกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะกระแทกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ดิ้นนะครับให้หลุด เพราะถ้าท่านปั่นต่อไปนะครับมันก็มีสิทธิ์นะครับฝังจมนะครับฝังจมนะครับ ตัวเอง ถ้ารถมีวินนะครับก็ให้เหล่ดูต้นไม้ไปด้วยนะครับสู้ได้นะครับเหล่ดูต้นไม้ด้วยมีต้นไม้ใหญ่ในระยะวินข้างหน้าท่านไหม นะครับถ้าไม่มีต้นไม้ใหญ่ท่านก็ต้องมองแล้วว่าท่านจะถ้าเกิดพลาดพลั้งขึ้นมาท่านจะทำยังไงรถถ้ารถไม่มีวินรถถ้ารถมีวินก็ไม่มีปัญหาครับเห็นไหมพุ่มไม้ข้างหน้าก็ถ้าเป็นในป่าจริงๆก็ เกี่ยวครับดึงขึ้นนะครับ แต่การขึ้นเฉียงเฉียงอย่างนี้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงผมเองก็มุมอย่างนี้ก็พูดตรงๆว่ามุมพลิกนะครับผมเองก็ไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็พลิกกันง่ายๆอย่างนี้นะครับออฟโรดนะครับเพราะฉะนั้นล้อหน้าเนี่ยให้มันสัมผัสเนินเท่ากันนะครับอย่างตรงนี้นะครับล้อหน้าซ้ายมันสัมผัสก่อนนะครับ บางทีคนในรถไม่เห็นครับคนนอกรถเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านเกมให้ออกนะครับแล้วเวลาจะถอยแองโคเนี่ยดิ้นนะครับดิ้นสู้ก็ สู้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องมีการถอยแทงถอยแทงยางนะครับอันนี้เป็นยาง เอ ที นะครับยางของ เอ ที ท่านก็อย่าไปคิดโอ้โหยาง เอ ที เส้นละ เจ็ดแปดพัน บาทมันจะรอดนะครับบางทีมันก็ไปไม่รอดนะครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักรถด้วยนะครับ นะ บางคนบอกโอ้ยแค่นี้เองขึ้นไม่ได้เด็กๆเหลือเกินน้ำหนักรถ นะครับ ประสิทธิภาพรถนะครับไม่เท่ากันลองเอารถเบาๆเข้าไปสิครับไม่งั้นเขาจะไล่เบากันทำไมนะเขาไล่เบาก็เพื่อให้น้ำหนักมันเบา เมื่อน้ำหนักมันเบามันพริ้ว นะครับ อันนี้ขนาดยิงดิฟหน้าดิฟหลังนะครับแต่ถ้าบกเอาคาริเบียนในแมงวีของบกมานะครับไม่ต้องยิงแอร์หน้าแอร์หลังหรอกนะครับ แค่ยางตะขาบเบอร์สามสิบเอ็ดแค่นี้ก็ขึ้นได้แล้วนะครับเพราะมันน้ำหนักมันเบาครับพันกิโลเองนะครับคันนี้นี่เจ้าของบอกว่าประมาณสองตันหกนะครับนี่ยังไม่รวมสัมภาระเลยเวลาไปป่าทีนึงครับขนนู่นขนนี่นะครับลูกเมียไปด้วยบางทีนู่นนะครับเกือบสามตัน นะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักจึงเป็นตัวแปรด้วยนะครับ นะถ้ารถไล่เบานะครับอย่างรถเล่นกับรถเที่ยวมันก็ต่างกันนะครับบางคนก็เป็นรถเล่นอย่างเดียวรถเล่นอย่างเดียวคือมันก็ไม่มีอะไรมากเลยไล่เบานะครับไล่เบาเที่ยววันเดียวจบนะครับแล้วก็กลับบ้านนะครับส่วนรถเล่นนะครับเออรถรถเล่นนะเมื่อกี้เมื่อกี้ที่บอกนะครับรถเล่นนะครับ ก็บุกเสร็จก็ก็กลับไล่เบาจบแต่ถ้ารถเที่ยว แล้วก็อยากเล่นด้วยโอ้นี่เสียเปรียบครับเพราะน้ำหนักตัวรถมันเยอะแล้วก็ขนสัมภาระบางทีต้องไปนอนแคมป์อีกสามวันสี่วันโอ้โหขนไปยันเตาแก๊สคกอ่างศิลานะครับอาหารถังเย็น น้ำคงน้ำแข็งโซดาเป็นแพ็คนะครับ หนักครับนะหนักนะถ้ายิ่งถ้ารถไม่ได้ไปเพิ่มกำลังหรือพ่วงกล่องหรือว่า remap มานะครับโอกาสที่จะขึ้นเนินแบบสามตันเนี่ยนะครับยากนะครับยิ่งเนินที่เป็นดินโคลนแล้วก็ขึ้นขาขึ้นอย่างเดียวด้วยนะครับโอ้โหแบกสามตันขึ้นไปมันก็แตกต่างกับรถน้ำหนักพันโลแปดร้อยโลนะครับอันนั้นก็เบาพริ้วนะครับ มันก็แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นรถเล่น นะครับกับรถท่องเที่ยวแล้วก็ไปทริปแล้วก็เล่นบ้างนิดๆหน่อยๆมันก็แตกต่างกันในเรื่องของน้ำหนักเพราะฉะนั้นท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมรถบางยี่ห้อมันขึ้นได้ง่ายๆบางยี่ห้อขึ้นขึ้นไม่ได้เลยรถกุโรกุทั่งหรือว่ารถเก่าๆอย่างของบกคาริเบียนแมงวีเนี่ยคันละไม่กี่หมื่นทำไมมันขึ้นได้ นะครับยางยางตะขาบนะครับบางคันคาริเบียนก็ไม่ธรรมดานะครับยางตะขาบไม่พอฝัง diff lock หน้า diff lock หลังอีกนะครับก็เรียกว่าอาวุธครบ นะครับอาวุธครบไปป่าก็สบายๆนะประตงประตูบางทีไล่เบาหมดผมเคยเห็นนะไล่เบาจนเอาอะคริลิกใส่นะครับเอากระจกออกนะครับประตูแผงประตูก็ไล่เบาใหม่ นะครับ น้ำหนักจึงมีผลนะครับก็ยางด้วยนะคันนี้ถ้าถ้าได้ยาง mud terrain นะครับก็ยังไม่แน่นะครับยังไม่แน่มุมนี้ผมบอกตรงๆนะครับผมคุยกันลองนะ เชื่อไหมครับมี diff lock หลังก็ไม่รอดนะครับเพราะนี้เปิดทั้ง diff หน้า diff หลัง diff lock หลังนี่คือ หน้ามันขึ้นไปบนบนโคลนแล้วครับหลังมันจะปั่นอยู่กับที่อยู่บนโคลนอย่างเดียวนะครับถ้ามี diff lock หน้านะครับโอกาสที่จะ สู้ก็มีอยู่นะครับแต่ต้องปรับมุมองศาในการแทงใหม่นะครับให้มันแทงข้างหน้าให้มันขึ้นได้สองล้ออันนี้เท่ากับมันใช้ล้อหน้าล้อเดียวนะล้อหน้าซ้ายเกาะขึ้นไป นะครับ โอกาสที่จะขึ้นค่อนข้างยากนะครับ ยกเว้นจะแทงตรงๆขึ้นไปเห็นไหมครับหินด้านขวาเนี่ยมันมีลูกนะเตรียมตำไอ้พวกอ่างน้ำมัน ดีเซลนะถ้า หล่นเข้าไปนี่โอ้โห มันบาดเจ็บช่วงล่างได้นะครับเราก็ไม่รู้ด้วยนะครับอาจจะแขวนตองแต่งตองแต่งอยู่ตรงนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น ส่วนตัวส่วนตัวของบกเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าสู้ประมาณสักสองรอบสามรอบแล้วมันไม่ไม่โอเคก็พอละชักวินดีกว่านะครับถนอมรถนะครับเรามาท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ว่าเอาชนะนะครับเกมศึกของ ออฟโรดเนี่ยนะครับหรือท่องเที่ยวมันอีกนานนะครับคุณก็ขับเที่ยวป่าได้อีกสิบปียี่สิบปีนะครับก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับบางคนเล่นหนักเล่นปุ๊บปุ๊บขายรถจบเหลือแต่รถเก๋ง แล้วก็มีแต่ภาพเก่าๆนั่งดูนะครับไม่มีออฟโรดไปท่องเที่ยวคือแขวนนวมแขวนเลยนะครับเพราะว่าหมดไปเยอะครับเพราะว่าหมดไปเยอะมันพังไงนะมันพังแล้วก็ซ่อมนะพังๆซ่อมๆซ่อมๆพังๆนะก็จบแขวนนวมเลยแขวนนวมเพราะอะไรครับพอเมียบอกให้เลิก นะไม่เลิกหรือจะเลิกกับกูประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เส้นทางออฟโรดยังอีกยาวไกลนะอีกยาวไกลค่อยๆปรับปรุงนะครับฝีมือพัฒนาฝีมือสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆเล่นพอประมาณนะครับเล่นพอประมาณคันนี้ก็วิ่งมา สองแสนแปดหมื่น ละนะครับอีกหน่อยถ้าอายุมากขึ้นมากขึ้นก็ต้องเข้าข่ายต้องดูแลรถยนต์นะครับถ้ารถใหม่ๆนี้รถยนต์ดูแลเรา พอรถมันแก่ๆขึ้นไปเราต้องดูแลมันโอ้โหของผมก็นั่นแหละนะครับมีนะครับมีทั้งรถใหม่รถกลางเก่ากลางใหม่รถเก่านะครับรถเก่าไปป่าคันเดียวก็จะตื่นเต้นหน่อยนะครับอยู่บ้านก็จะดูนู่นดูนี่เอ๊ะอะไรมันจะไปพังกลางป่าหรือเปล่าต้องประเมินต้องวิเคราะห์ไปคันเดียวมันก็ไม่เหมือนไปเป็นกลุ่มเป็นก๊วนนะครับไปคันเดียวมันต้องพร้อมนะครับมันต้องพร้อมทุกๆอย่างนะครับไปเป็นกลุ่มเป็นก๊วนโอ้โหเล่นได้เต็มที่ นะครับพลิกคว่ำพลิกตะแคงนะครับหงายหลังยัง happy ได้ลองไปคันเดียวกับลูกเมียในป่าลึกสักสี่สิบโลสิครับนะครับ รับประกันนะครับ ยากบางคนก็ไปเป็นกลุ่มตลอดพอบุกเดี่ยวก็ไม่เคยนะครับ มันก็แล้วแต่ทักษะใครทักษะมันนะครับบางคนบอกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยไปป่าก็ต้องมีสองคันนะครับขั้นต่ำมีอะไรก็ได้ช่วยเหลือกันนะครับ เห็นไหมครับถอยแทงถอยแทงขึ้นปุ๊บนี่ถ้าส่งส่งไม่ดีนี่ส่งถ้าส่งปุ๊บเนี่ยล้อมันลื่นนะครับล้อมันลื่นมันจะสไลด์ลงด้านด้านด้านขวานะครับถ้าหมุนต่อไปนะครับ พอ diff lock ข้างหลังนี่หมดอำนาจแล้วนะครับมันอยู่บน โคลนละนะครับปั่นไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับแล้วมันอาจจะสไลด์เอียงตกกึกนะถ้ากึกแล้วมันไม่พลิกก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ากึกแล้วมันพลิกกันก็นั่นแหละครับ ต้องมาเกี่ยวก็มุมนั้นก็วินพอวินตัวเองได้ใช้ snag box ประมาณสามตัวนะครับดึงไปดึงมาแล้วก็พลิกรถตัวเองลงไปประมาณนั้นนะครับแต่ถ้ามีรถคันอื่นไปด้วยก็ดีครับก็พลิกรถกันได้นะครับ แต่รถ body สวยๆอย่างนี้เราก็คงไม่อยากจะเล่นให้มัน ถึงขั้นสีข้างบุบนะครับ snorkel แตกอะไรประมาณนี้ นะครับอ่ะนี่ก็เป็นคำแนะนำนะครับอย่าถือว่าเป็นการสั่งสอนเลยครับเป็นการแชร์ประสบการณ์ของบออกมากกว่านะครับรู้ก็เอาออกจากหัวไม่ท่านนะครับจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านฟังไว้นะครับเวลาอยู่ในป่ามันก็ วันหนึ่งอาจจะได้ใช้ก็ได้นะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดยกันแข้งเกียร์หลักที่ยาวโอบลูกเกียร์ slow ผลิตจากเหล็กหนา สองจุดแปด มิลลิเมตรตัดด้วยระบบเลเซอร์ขึ้นรูปพับขอบพ่นสีดำระบบ Powder Coat อย่างดีสนใจ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ บี เอ็ม ยู ห้าหกสี่เจ็ด แซด